กดไลค์
กดแชร์
กด sub ให้เราด้วย สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ เป็นไรลิน
คือคืน
โอเคมาวันนี้นะครับมารีวิวดาบ proplica ของเคียวจูโร่จริงๆอันเนี้ยได้มานานมากเอาได้มาเป็นเดือนละ ได้แบบนานมาก
ทำไมคุณเพิ่งรีวิวคะสาม
วันนี้ที่มารีวิวเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ฉายดาบพิฆาตอสูรตอนของเคียวจูโร่
โอ้
ต้องอธิบายก่อนตอนนี้ก็คือจริงๆอ่ะ The Movie อ่ะมันจบใช่ป่ะแต่ว่า
อ่ะ
อันเนี้ยเขามาทำใหม่ก็คือว่าก่อนที่ระหว่างเคียวจูโร่เดินทางมารถไฟอ่ะมันมีเหตุใช่มีเหตุการณ์อะไรบ้าง
เขา มาเจออะไรบ้างมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ทำให้เขาไป
ถูกต้องพอรู้ข่าวว่าเฮ้ยเนี่ย จะมีฉายตอนนี้ก็เลยว่าเอามารีวิวช่วงนี้ละกันเก็บไว้มารีวิวช่วงที่มาฉายช่วงนี้เนาะเอาละเรื่องงานยามดีแล้วต้องมาเปิดกัน
อือฮึ ค่ะ มาเปิดเลยเปิดเลย
เวลานี้ต้องเปิดละ นี่เลย
ค่อยๆเออ
รอมาของมานานละแต่ยังไม่เล่นอยากเล่นมานานละ
เขาเล่นกันไปไหนถึงไหนแล้วใช่ไหมตัวนี้
เขาเล่นกันไปถึงไหนแล้วเราเพิ่งมาเล่นกันโอ้
อ่ะเปิดมาเป็นยังไงอะ
มาดู
ระวังโอ้
โอ้นี่หลินดึงออกไปดึงออกไป หลินรีวิวหน้ากล่องดิโอ้โหมันงดงามขนาดไหน
โอ้นี่ต้องดูจากกล้องนี้เลยนะ
เขาจะมี
เปิดมานะคะเป็นงานที่แบบมาถึงมีเคียวจูโร่เลย นะหน้ากล่องแล้วนี่เขียนนี่เป็นชื่ออะไรอะชื่อนางเลยใช่ไหมหรือชื่อดาบ
อันนี้ซื้อ น่าจะทั้งนาทั้งดาบทั้งคน
แล้วก็เป็นชื่อเรื่องนะแป๊บหนึ่งนะขออนุญาต อุ้ยอุ้ยขอโทษ ขอโทษห้ามหน่อยดิ ขอโทษ
แกตั้งใจใช่ไหมเนี่ย
อ่านว่าอะไรวะมันเป็นของอะไรวะ
นิชิลิน
นิชลิน
นิชลิน
ไม่ใช่นิชิลิน ยางรถยนต์แล้วอ่ะก็กล่องประมาณนี้นะ
อ่า
นะอ่ะ
ก็มีประมาณนี้แหละนะแล้วเราข้างหน้าก็เป็นรูปดาบแล้วก็มีภาษาญี่ปุ่นนี่ตรงนี้นะมีของ Bandai แล้วก็ทามาชินะคะมีโลโก้ของทามาชิ
นี่เขาจะบอกว่ามี sound music เสียง
music เสียง
อะไรก็ไม่รู้
แซ่
แซ่
เอาล่ะน้องเหรนนี่เราให้มาดูกล่องขนาดนี้นะมาดูข้างในกันดีกว่าว่าจะยังไง นะอันนี้ก็ของมาจากต้องบอกก่อนของชิ้นนี้นะครับเป็นของพี
หรอคะ
Bandai นะครับพี Bandai คือการที่เรียกว่าไม่ได้ซื้อหาที่ญี่ปุ่นนะครับเป็นการจองนะครับจองในเว็บไซต์แล้วค่อยซื้อถึงจะได้เอาล่ะมาต่อกันว่าเป็นยังไงนะครับดึงสิ
อ๋อ หนึ่งเลยพี่โบ
แกช่วยดึงสิแกอยู่คนละฝั่งกัน
อ๋อ โอเคโอเค
มาทำงานหากินกันหน่อยโอ
อ้าว อุ้ย้อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอเคโอเคอะไรพี่ ไม่ควรเล่นมันไม่เหมือน DX
มันคือ DX กันแหละ
รู้เปล่า DX มันมีตรงปลายอ่ะมันยังมียางหุ้มนะเว้ย อันนี้มันไม่มีนะเว้ย อ๋อ มันมีใบ ใบให้มาด้วยเนาะ อันนี้คือใบอะไรอ่ะโหอ๋อ รู้แล้ว มันเป็นใบเสียงเหรอ
ใช่
บทพากย์เนี่ยเผื่อแบบ
ถูกต้อง
แล้วแบบเราก็จะพูดตามเสียงได้ อะไรพวกนี้เราใช้บทของเคียวจูโร่ได้นะคะเนี่ย นี่ ส่วนใบนี้เป็นใบบอกว่าอันนี้ ใช้งานยังไงบ้างนะ มันก็จะเป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้พี่โบ ดูเอาละกันเนาะ อ่ะพี่โบอ่ะคู่มือ
เลนประกอบแล้วมันมีอะไรบ้างนะอันนี้ที่เด่นโดน
อันนี้ไงตัวฐานตั้งตัวดาบของเคียวจูโร่นะเขาก็ให้มาอย่างงี้ โอ้ดาบมาปุ๊บนะคะ ตรงปลายดาบนี้เป็นรูปไฟเลยนะเนี่ยเหลือบเลยนะ สีเหลือบๆเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดส่องจากไฟนี่คือสวยมาก นะ ตรงนี้ก็มีสลักด้วยว่าเสาหลักก็ใช่ไหม เสาหลักแต่ว่าหลินชอบงานเพราะว่างานเนี่ยมันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความทึบความเงา ของมันเนาะ สวยมากเหมือนของจริงเลยอ่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีมันจะมีปุ่มนะหลินเห็นป่ะหลินลองดูดีๆมันจะมีปุ่มอันนี้ปุ่มจะเป็นปุ่มที่เรียกว่าการให้เสียงนะครับตรงนี้
เฮ้ยแต่เนียนมากเลยนะปุ่ม <laughs> นี่คือจับปุ๊บไม่ได้สังเกตเลยอ๋อมีสอง
เนี่ยอันนี้ปุ่ม2ปุ่มนะนี่เวลาวางนะครับก็จะมีฐานวางให้อย่างนี้
อ๋อ ดูข้างหน้า
เอาล่ะวางก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
สวยอ่ะอันนี้คือแบบวางตั้งแบบเป็นชั้นชั้นชั้นนะถ้าเกิดมีครบทุกเสาหลักนะหู สวยมากอนาคตคิดว่าจะมีไหม
ครบ
มีจริงเหรอ
มีก็วันนี้เรามีทันจิโร่แล้วอันนี้อันที่ 2แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวอันต่อไปก็น่าจะออกอะเร็วๆนี้
ทันจิโร่ เซนิสึอะไรอย่างนี้แล้วก็ของ
น่าจะมีเซนิสึเพราะว่าจากที่ดูมาจากการผลิตเนี่ยส่วนใหญ่แล้วคือจะผลิตตัวของDX มาก่อน
อ่ะฮะ
แล้วค่อยมาผลิตตัวของตัว
ตัวใหญ่
ที่เป็น proplica แต่ของพิเศษสุดคือเคียวจูโร่ยังไม่เคยออก DX
เออว่ะใช่แต่อนาคตอาจจะออก
ยังไม่ออก DX ออกแต่ว่ากลายว่าอันนี้ออกก่อนแล้ว DX ตามมา
เออ
นะอ่ะเดี๋ยวเรามาเล่นระบบกันว่าไอ้ระบบดาบตัวเนี้ยมันเล่นกันยังไงมา
ว่ะ อ่ะพี่โบแกยังไงเอ่ย
โอเคนี่วิธีการนะครับกดตัวนี้ไป
ตรงเนี้ยด้านข้างอ่ะมันจะมีให้เปิดอยู่
นี่กดมาแล้วเปิดมันจะง้างออกมา
ออกมาเลย
ง้างออกมาก็ค่อยๆแกะออกมานะมันก็จะมี
มีเป็นฝาอย่างนี้เลยออกมาเป็นฝา
ตลับใส่แบตแล้วเราก็ไขควงมานี่ไข ง่ายมาก
ถ่านขนาด 3A ให้ท่านเตรียมไว้ 3A 2 ก้อนก็จะประมาณอย่างนี้ นะพี่โบปิดฝา
ความสนุกหลังจากนี้สิเป็นซอมบี้ไปแล้ว
อันนี้หลินใส่เสื้อนี่อยู่ทันจิโร่อยู่ โอ้ อุ้ยโอ้โห
ตรงนี้
อ่ะอันนี้คือโหมดอะไร
ดู มันมีหมวด1กับหมวด2เข้ามาหมวด 1
อ๋อ ถ้าเกิดโหมดหนึ่งคือด้านนี้หนึ่งปุ่ม
ใช่
แล้วถ้าเกิดโหมดสอง
ไม่
ไม่อร่อยเหรอ
อร่อยอันนี้
มีแต่เสียงแบบเสียงเอฟเฟกต์
อ๋อรู้ละฝั่งเนี้ยกดแต่อุไม
แล้วก็มีเสียงอื่น อันนี้ไม่ใช่เสียงนี่นี่
มีทั้งเคียวจูโร่และทันจิโร่
ใช่ใช่ อันนี้คือเสียงในช่วง The Movie ทางนั้นเลยเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
เออ ฝั่งนี้ก็เป็นเสียงเหมือนแบบฟันปะ
โง่แค่ฟันก็อารมณ์แล้วเนี่ยฟันเนี่ยเวลาฟันใช่
ใจเย็น อืม
คือว่าชุดเสียงเขามีเยอะมาก
อ๋อ
กดค้างจะเป็นกระบวนท่า
อันนี้มีกระบวน ฉันนั่นเลย
อันนี้คือกระบวนท่าที่หนึ่ง
อ่า
ตะวันนะเส้นขอบฟ้า
โอ้
ก็รีวิวประมาณนี้นะก็อย่างที่บอกดาบมีเสียง โทษเกินนิ้วโทษที
มีเสียงจริงๆ
<laughs> อย่างที่บอกอันนี้นะครับไม่ใช่ของเล่นนะ
เออ
ย้ำ
ใช่ มันไม่ใช่ของเล่นพี่โบ
มันไม่ใช่ของเล่นคือถ้าซื้อให้ซื้อ DX หรือดาบไม้ถ้าอยากจะเล่นอันนี้
เอาถ้าเกิดเล่นอันนั้นอะเล่นได้เอาไปฟาดพ่อก็ได้
ใจเย็นๆไม่ได้ชี้แนะเด็ก
เอาไม่ใช่เอาแบบพ่อครับ ดาบเพลิงวายุ
แบบบางทีเห็นแม่เป็นอสูรเนี่ยแม่อสูร
รวม
นะก็อย่าเอาไป
อันนี้ไม่ควรอันนี้
ฟัน อันนี้
มันน่าจะเจ็บจริงนะ
ไอ้อย่างอันนี้คือเอาไว้สำหรับการสะสมเอาไว้ตั้งโชว์
เพราะมันสวยอะถ้าเกิดมันถลอกแล้วคุณเอาไปเล่นแล้วมันถลอกมันเสียดายอะเพราะมันมูลค่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ เอ้ยบอกได้ปะ
2,500 2,500
2,500จริงเปล่าไม่ใช่ได้5,500แล้วบอก2,500
2,500นี่2,500ตราบใดที่ดาบพิฆาตอสูรยังฉายเรื่อยๆอยู่เราก็จะเก็บอันเนี้ยไปทุกอัน
โอ้โห
แล้วเดี๋ยว
มันแพงนะ
พอเอาง่ายว่าพอเรียกว่าจะจบเรียกว่าทั้งจบทุกซีซั่นของเขาแล้วค
อืมือืม
อตอนสุดท้ายแล้วตอนนั้นน่าจะมีดาบหลายอันเดี๋ยวเอามาโชว์แบบทุกอันแต่ก็รีวิวไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้สะสมไปเรื่อยๆเก็บ
ค่ะ ค่ะ
นะโอเควันนี้ประมาณนี้นะ
เดี๋ยวเอ้ยยังไม่ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูหลังคลิป
เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะว่าเป็นยังไงว่าเวลาไล่ฟันน้องหลินเป็นยังไง
เออ เอ้ยไม่ใช่มีหลินดิ
โอเควันนี้ประมาณนี้แล้วกันตอนหน้าเรามาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
วันที่สองตะวันสาดสอง อ่ะ วันหลัง โอ้ แกวะอย่าทำเลย โอเคพอแล้วป้าอาย